สวัสดีทุกคนด้วยครับนี่กับช่องมิกกี้ดีเฮนวันนี้ผมกันอยู่ใน map Obby Creator นะทุกคน ซึ่งวันนี้ อยู่กับรายการ สอนทำใน Obby นะทุกคนก็คือจะเป็นการสอนทำของใน Obby ของผมนะ โอเคมา ซึ่งผมจะเป็นประมาณนี้ที่ผมจะพาทำนะ อ่าอ่ะเอาตัวนี้มาปึ๊บ เอาเดี๋ยวครับก็จะมีลูกบอลอะไรมาอย่างนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันทำยังไงโอ้มาทุกคนขั้นตอนแรกนะซึ่ง มันจะมีอยู่สองแบบในเกมนะ skill ซึ่งมันจะมีอยู่ก็คือ การที่ทุกคนเนี่ย มันมันจะมีแบบสองแบบก็คือ การที่คนเดียวจะโดนกับการที่ทุกคนจะโดน คนเดียวโดนก็จะเป็นแบบทำให้แบบเป็น buff effect อะไรอย่างนี้แต่ถ้าโดนทุกคนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งอย่างแรกทุกคนต้องวัดระยะว่ากระโดดประมาณไหน ปรับให้มันทะลุด้วยนะทุกคน ประมาณนี้โอเค ต่อมาทุกคน สิ่งที่ทุกคนต้องทำเลยก็คือเดี๋ยวผมขอเริ่มจากอันนี้ก่อนที่โดนเป็นคนเดียวนะ ผมจะทำเป็นการอ่า ทำให้คุณได้รับ buff แล้วกัน buff effect วิ่งไวโอเคมา ทำตอนแรกวางของที่ผมถนัดคืออันนี้ผมถนัดสุดแล้วนะคือแต่ใครจะใช้อะไรก็ใช้ไปเลย จะใช้อีกแบบหนึ่งเหมือนของคุณพิซซ่าอะไรอย่างงี้ก็ทำไปเลย แต่ผมถนัดส่วนส่วนผมถนัดแบบนี้เพราะว่ามันสามารถกะระยะอะไรได้ง่ายสำหรับผม เพราะมันสามารถแบบปรับ speed อะไรง่ายได้ไงไม่ต้องแบบ นะนะ แล้วก็ปรับให้ทะลุแล้วก็อย่าลืมปรับเป็น push อ่าแบบไงอ่ะเปิดใช้งาน push block ได้นะคนแล้วก็เอาเอาผู้เล่นปิด แล้วก็เออ โอเคโดนแบบคนเดียวก็คือปรับอันนี้เป็น first มั้งไม่รู้ผมอ่ะมาอ่านว่าอะไรลืมละ <laughs> ผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษเท่าไหร่โอเคมา คือ นะผมจะเอา button มาทำไม โอเคมา ชืบเอาอันนี้มาแผ่นสีม่วงใช่ไหม แล้วก็อย่างนี้ ชืบอ่ะจะให้ buff เป็น speed แล้วกัน ปกติ speed ของคุณจะมีอยู่ที่ สิบหกใช่ไหม แต่ผมจะปรับเป็น สามหกนี้อ่ะ อ่ะผมให้อีก buff หนึ่งเป็น buff กระโดดสูง ชึบ อ่าฮะแล้วก็ปรับเป็นสองร้อยห้าสิบ เอามาได้แค่สองร้อย ต่อมาทุกคนปรับอันนี้กดที่เป็นแบบทำให้มันล่องหนนะทุกคน ตรงนะ เปลี่ยนเป็น อ่ะ ใครอ่ะผมเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันจะได้แบบไอ้นี่ มาคุณเผื่อใช้ภาษาอังกฤษโอเค แล้วก็ตรงนี้ time ปรับเป็น อ่า ปรับเป็นสักสาม ปิดอันนี้ แล้วก็ คือถ้าเป็นหนึ่งผู้เล่นก็ปรับอันนี้เป็นแฟลชนะทุกคนแล้วก็อันนี้ กด edit ไปที่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็บันทึกขอเทสก่อน อันนี้ผมอันนี้ของพี่ผมเป็นนะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวขออันนี้ชึบ อ๋อ โอเคทุกคนอย่าลืมนะ ปรับให้มันทะลุได้ด้วยแล้วก็ ปรับให้เป็น push block อ่ะโอเคนี่แหละทุกคนถ้าคุณลืมก็จบกัน ก็จะเป็นประมาณนี้นี่โอเค ทับหนึ่งของผู้เล่นนะ ต่อมาทุกคนจะเป็นแบบ สองโดนทุกคนนะก็เดี๋ยวผมจะต้อง เอา อะไรมาช่วยแล้ว มันจะได้เห็น ใช่แต่ผมไม่มีคนทดลอง <laughs> งั้นเดี๋ยวผมหาคนทดลองมาแป๊บหนึ่งโอเคไปโอ้ยทุกคนผมกลับมาละผมได้คนที่มีชื่อว่าซันซันทีวีมานะทุกคนโอเคมา ขอ วางนี้ไปก่อนเหมือนเดิมอันนี้ ปรับให้เป็นเหมือนกันเลย อันนี้ปรับสักสามวิอ้าวใช่ทุกคนลืมไป ตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้จะต้องปรับเป็น respawn ด้วย ใส่เป็น respawn เข้าไปด้วยนะโอเค respawn นี้โอเคมาต่อ ตรงนี้ ทุกคนเดี๋ยวผมจะให้กันเป็นการโดนลาวาแล้วกันนะ ซึ่ง move move ลาวานี่ ตรงนี้ ชึบปึ๊บ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอสอนเทคนิคอะไรในคอมนะถ้าคุณกด Control แล้วก็กดลากอย่างเงี้ยมันจะเป็นการทำให้มันแบบเนี่ยเสมอกันอย่างเงี้ย จะทำให้คุณแบบง่ายมากเลยนะ ใน obby เวลาคุณทำนะ Control แล้วก็กดขยาย โอเคทุกคนมาต่อเลย สิ่งที่ทุกคนต้องทำเลยคือถ้าจะปรับเป็นลาวาอย่างนี้ปรับเป็นอันนี้ อ่ะให้วนกลับก็ได้ สักสามวิ ซึ่งซึ่งคุณจะปรับให้คุณไม่โดนก็ได้หรือว่าจะให้โดนก็ได้นะ แต่ของผมผมจะปรับให้คุณไม่โดนให้เราไม่โดน เอ้ยเราโดนเราโดนเราโดนโดนคุณผิดผิดอ่ะ ปรับเป็นอันนี้อ่า activate part ปรับอันนี้ด้วยนะคนอันบนสุดกดเลย put block โอเค ฟึบ edit ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ อ่าโอเค เดี๋ยวผมจะลองดูนะอันนี้ปิดเวลาด้วยแล้วก็เอานี้เข้ามาใส่ ฟึบ respawn มันจะได้ใช้ใหม่ได้ โอเคผมขอ test ก่อนว่าผมโดนไหมชึบอ้าวติดติด buff ของตัวพิกกี้อยู่ อ่าลองดูฟึบ อ้าวไม่ติดอีกลืมลืมอะไรอีกเนี่ย ลืม edit โอ้ มาทุกคน ชึบ ก็เลยอ๋อโอเคผมเข้าใจแล้วปรับเป็นให้มัน อันนี้ลองหน ชึบ แล้วก็มันก็จะตกลงมาซึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันจะโดนทุกคนหรือเปล่านะ โอเคซานมา ซานมาเลย ซาน ตัวสุด ช่วงนี้เขาติดพัสโล โอเคมา ตามมาเนี่ย ขอ test อะไรหน่อย มานี่ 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 มายืน มายืนกับเรา แต่อย่ากระโดดนะ อ่ะ เอา เออ กระโดดไปเถอะ ซันออกมา มา มานี่ดิ คนอื่นจะได้เห็นว่าซันโดนหรือเปล่า อาซันกระโดดเลย เห็นไหมทุกคน ผมก็เห็น แล้วก็ตายคู่ โอเค ซึ่งถ้าจะให้มันเนียนกว่านี้ก็ปรับเป็นล่องหนเลยก็ได้นะ โอเค ประมาณนี้ทุกคนคลิปนี้ งั้นคลิปนี้ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนทุกคน บ๊ายบาย ไปละ
เอ้ฮัลโหลผู้ชมถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะเออเออเออ